คลิปที่สองนะคะ ก็เป็นเรื่องหัวข้อเดิมเนาะ จากคลิปแรกเนาะ ใครมาเจอคลิปนี้เลยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าคร่าวๆเนาะ ก็คลิปที่สองของการถูกตัดสินนะคะ อืม คือเปิ้ลเป็นคนที่กลัวการโดนตัดสินเนาะ กลัวแบบสายตาของ ของสังคมนะคะ ที่ ที่จะมองเราว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มักจะสร้างภาพ ภาพตลอดนะ อันนี้พูดถึงเมื่อก่อนนะ เผาตัวเองให้ฟัง ก็มักจะสร้างภาพให้ตัวเองแบบไม่มีจุดบกพร่องนะคะ อืม ก็ค่อนข้างที่จะหลายชั้นเลยเนาะ ก็ค่อยๆ ค่อยลอกเปลือกออกนะคะ เริ่มจากการยอมรับความจริงก่อนเนาะว่าตัวเองเป็นคนสร้างภาพนะเมื่อก่อนนะ เออ แล้วแบบค้นหาตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงวะ อะไรอย่างเงี้ย คือเราไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเหมือนหลิวลู่ลมเนาะที่เขาบอกว่าไปที่ไหนเข้าเมืองตะหลิวก็หลิวตาตามก็เป็นแบบนั้นนะคะ อืม แต่ก็จะมีแบบความไอ้ inner ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็อยู่ทุกที่อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าเรื่องการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลเป็นคนปรับตัวเก่งค่ะ อืม ปรับตัวเก่งแล้วก็รู้ว่าต้องไปทางไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เออ มันเป็นความสามารถพิเศษ <laughs> ที่แบบทำให้คนอื่นหมั่นไส้ได้เนาะ อ่า กลับมาที่เรื่องการถูกตัดสินนะคะ คืออารมณ์ของการที่เราโดนตัดสินเนาะ แล้วแบบมันไม่ใช่ความจริงอะ มันฟีลไหม เออ มันฟีลเนาะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะเราไม่ยอมรับมัน หมายความว่าเขามาพูดว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม แต่ใน แต่ตัวของเราอะเราบอกไม่ใช่ ฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เนี่ย มัน มันก็เลยเหมือนกับเราใช้พลังงานในการแบบต่อสู้กับสิ่งที่เขาพูดมาเนาะ อืม มันก็เลยเสียพลังงาน มันจะเหนื่อยค่ะ มันจะเหนื่อย มันจะหนัก มันเหมือนดึงความถี่เราให้ต่ำลงเนาะ ก็เฟล เฟลพอสมควรเลยนะ อืม กับ กับเคสนี้เนาะ ซึ่งคือเพื่อนคนนี้เขาอยู่ในสถานะหลายสถานะด้วย อย่าง อย่างก่อนหน้านี้คือเพื่อนก็คือเพื่อนถูกไหม น้องก็คือน้อง อะไรอย่างเงี้ย คือมันชัดว่าคนไหนคนไหนอย่างเงี้ย แต่คนนี้คืออยู่ในสถานภาพหลายสถานภาพ เช่น เป็นคนที่เราปลื้มเนาะ ปลื้มหมายถึงว่าเขาเป็นคนเก่งอะ เราชอบคนเก่ง แล้วก็ชอบไปแอบดูเขาว่าทำอะไรบ้าง หมายถึงไม่ได้ไป ไปส่องนะ หมายถึงว่า ก็คือเขาแบบคิดยังไงอะไรค่ะ มีความคิดยังไง แล้วว่าเขาแก้ปัญหายังไง คือเป็นคนชอบ ชอบฟังเขาพูดประสบการณ์ให้ฟังอะค่ะ เออ คนแก่ๆก็เลยชอบอยู่กับเปิ้ลนะ เพราะว่าเปิ้ลก็ชอบให้เล่า เล่าอีกค่ะ เล่า ชอบ ชอบ เล่าฟังเพลินเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดตามเนาะ แล้วบางครั้งเราเอาไปใช้ได้นะคะ ปรับไปใช้ตัวเองได้ ก็เลยเป็นคนแบบนั้นเนาะ แล้วก็ อ่ะ คนนี้ก็อยู่ในสถานภาพที่แบบเราปลื้มด้วยเนาะ เหมือนเป็น เอฟ ซี เขาอะนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ stalker เหรอเขาเรียกอะไรนะ ที่แบบว่าติดตามขนาดนั้นนะเนาะ เออ คือเขาก็ไม่ได้แบบ อุ๊ย สวยมาก อะไรอย่างเงี้ย คือแบบเข้าใจไหม อารมณ์แบบว่า เขาก็เป็นคนดูดีคนนึง แต่เปิ้ลจะชอบคนที่แบบข้างในนะคะ หมายถึงว่าจิตใจนิสัยอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนพูดดี พูดจาเพราะ เป็นคนแบบมีโน้ตฮาว มีความรู้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ปลื้ม ปลื้ม แต่พอ พอหลังจากที่เรา เราคุยกัน เป็นเพื่อนกันนะ เออ บอกได้เลยค่ะ เป็นเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า จะคิดว่าไปจีบหรืออะไรอย่างงี้นะ คือในใจก็มีว่า เอ๊ะ หรือว่าชอบเขาวะ อะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆ คือแบบว่า คิดว่าตัวเองอะไปปลื้ม ปลื้มเขามากกว่าเนาะ เหมือนเราไปปลื้ม อะไรเดทเน็ตไอดอลใช่ไหม หรือว่าเป็นแบบศิลปินอะไรประมาณอย่างนั้นแหละ อารมณ์อย่างนั้นนะ อืม ก็ แต่ไม่ได้คิดว่าจะไปอะไรเขามากเนาะ เพราะว่าเขาก็ไม่น่าจะมาชอบเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย แค่คิดอย่างเงี้ยเนาะ อืม แล้วก็พอคุยกันเนาะเป็นเพื่อนกันนะคะ คือในกลุ่มเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีเปิ้ลกับเขาสองคนนะ มี มีคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อนอีกคนก็ปลื้มเหมือนกัน ก็แบบว่า อุ๊ย ดีอ่ะ พี่เขาดีเก่งว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบชอบ อะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นมนุษย์พิเศษอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดอย่างเงี้ยเนาะ เราก็แบบว่า เออ จริงจริง เขาเป็นคนน่าปลื้มอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนแบบพูดดีเนี่ย แต่พอแบบเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนาะ อย่างที่เปิ้ลเล่าเนาะ อยู่ๆก็มีเหตุการณ์อะไรไม่รู้เกิดขึ้น ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะ ที่แบบว่าเรา เรา เราอาจจะไปเอา เอายาไปให้เขา อ่า ยาแผนไทยใช่ปะ สมุนไพรเนี่ย เพราะซื้อมาเยอะ แล้วก็อยากจะให้เขาลองกินก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาไปให้ แต่ว่าไม่ได้ไปหาเขานะคะ คือไปหา หา หาเพื่อนอีกคน ซึ่งเขาเปิด เปิดร้าน ร้านอาหารอยู่ เราก็ไปกินข้าว เราก็อ่ะไปกินข้าว แล้วก็ แล้วก็จะฝากเอาไปให้ เพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาค่อนข้าง ไพรเวท เนาะ เขาจะไม่ค่อยแบบชอบแบบไปให้ใครไปพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจนะคะ เราก็รู้นิสัยเขาเนาะ เราก็เลยไม่ ไม่ไปยุ่งกับเขา แล้วก็ ก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปฝากไว้ให้อย่างเงี้ย เพราะว่าตอนแรกอะกะว่าจะไปเอาไปให้เอง แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่สะดวก เออ อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร แล้วก็คิดว่าเออไม่ไปละ แต่พอดีว่าวันนั้น เมื่อวานนี้ แบบขออนุญาตตอนบ่ายไปแล้วไง ก็คือออก ออกเร็วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะกลัวรถติดใช่ไหม ออกเร็วก็เลย อ่ะ ไหนๆก็ไปแล้ว ไปกินข้าวดีกว่าอย่างเงี้ย เพราะว่ากับข้าวร้านนั้นอร่อยมากนะคะ เออ ซี่โครงหมูอบบาร์บีคิว โอ้ สุดยอดเลย อร่อยจริงๆ เปื่อยมากอะไรในปากนะ เราก็เลยบอกว่า เออ ได้กินละ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้กินเนาะ กินสเต็กหมูธรรมดา อันนี้แบบเป็นซี่โครงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปกิน แล้วก็ฝากเอาไปให้ ปรากฏว่าเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องใหญ่เรื่องโตมากเนาะ เขาก็เหมือนกับ มองว่าเราเป็น stalker น่ะ <chuckles> เป็นแบบว่า ตามติดชีวิตเขานู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ มันแบบ <tsk> มัน fail เนาะ คือแบบ เฮ้ย เราคุยแบบเพื่อนกันมา นึกออกไหม เราก็เป็นฟีลเพื่อนไง เราไม่ได้แบบว่า ขนาดนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ถามไม่ไถ่เลย คือตัดสินเลยว่า คุณเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถึงขั้นแบบว่า ถ้า ถ้า ถ้าหมู่ ถ้ากล้องหมู่บ้านน่ะจับ จับเห็นรถเรา เห็นเราเข้าไปปุ๊บอะ เขาจะ เขาจะขึ้น ขึ้นโรงพักเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ <chuckles> เรื่องใหญ่ไหม ใหญ่เนาะ แล้วบอก โอ้โฮ ใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบจะทำก็ได้ไม่เป็นไร เงี้ย เพราะไม่ได้เข้าไปอยู่แล้ว นึกออกไหม ก็ไปกินข้าวที่ร้าน แต่เขาก็ไม่รู้ไงว่าอาจจะเคยเจอมาก่อน มันเป็นภาวะของการไม่ปลอดภัยนะคะ อืม เป็นความไม่ปลอดภัย ซึ่งเราอะ ตอนแรกเราโกรธเนาะ แต่พอหลังจากที่อารมณ์มันหายไปอะ มันก็กลายเป็นความสงสารค่ะ เขาน่าจะเจออะไรมาเยอะแหละ ที่ทำให้เขาแบบ เกิดแบบ อาการแบบนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วแบบ แล้วไม่ไว้ใจใครเลย อะไรอย่างเงี้ย น้อยมากนะคะ เราก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเราก็เพิ่งรู้จักกันเนาะ เราก็รู้สึกว่า สิ่งที่เราทำให้เขาเนาะ เออ เขากลายเป็นว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ เขาไม่อยากรู้จักเราเลย อย่างเงี้ย โอ้โฮ มันเจ็บนะ <chuckles> เจ็บไหม เจ็บเนาะ โอ้โฮ ก็คือว่า คือตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณขนาดนี้ นึกออกไหม แต่คุณเป็นคนเปิดเองว่า อ่า เราสามารถเข้าไปในพื้นที่เขาได้ นึกออกไหม แต่อีกวันหนึ่งมา มันเป็นแบบเนี้ย นึกออกไหมคะ มันอึ้งอะ มันแบบ กูทำอะไรผิดวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราทำเกินไปเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็มาคิดทบทวนนะคะ ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ได้เกินไปเนาะ จริงๆเขาใช้คำพูดอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าพูด คำพูดมันมีหลายแบบถูกไหม เวลาเราจะพูดอะไร สมมุติว่าพูด เราไม่ชอบเธอนะ อย่างเงี้ย เราจะพูดเลยก็ได้ว่าไม่ชอบเธอนะ หรือว่าเราจะบอกว่า เธอไม่ใช่สเปคเรานะ สมมตินะ หรือว่า เออ เป็นเพื่อนกันดีกว่านะ น่าจะดีกว่า เงี้ย อ่ะ เพื่อนๆว่ายังไง มันสามารถที่จะใช้คำพูดที่มันซอฟต์เนาะ แล้วก็มัน มันแบบกวน ไม่กวนน้ำให้ขุ่นได้เนาะ แต่นี้เขาฟันธงเลยว่าเราเหมือนเป็นโรคจิตอะ นึกออกไหม ซึ่งเราก็แบบว่า ฮะ <chuckles> อะไรเหรอ เราก็ไม่ได้แบบว่า คือเราปลื้มคุณที่คุณเก่งคุณอะไรเงี้ย แต่คุณก็ไม่ได้แบบว่า ขนาดลิซ่า นึกออกไหม หรือว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็แบบ ทำไมถึงคิดอย่างนั้นล่ะ แต่เราก็ไม่อยากจะแบบไปต่อล้อต่อเถียงเนาะ เพราะว่าเหมือนที่บอกนะคะ คนมันมีอารมณ์แล้วเนาะ พอมีอารมณ์มันก็ มันก็ไม่ฟังอะไรหรอกค่ะ เพราะเรา เขาวางเราที่จุดนั้นแล้วถูกไหม ดังนั้นเราแก้ตัวอะไรก็ไม่มีประโยชน์เนาะ ก็ให้อภัยค่ะ อืม อโหสิกรรมให้ แล้วก็ ก็คงไม่อยากเป็นเพื่อนกันต่อไปเนาะ อืม ถ้าเขายังคิดกับเราแบบนี้นะ เราก็แบบ ก็ไม่เป็นไร ก็ปล่อยเขาไป ให้เขาไปอยู่ในโหมดของเขา <laughs> เราก็แบบแค่แบบรู้สึก fail นิดหน่อยเนาะ แต่ก็เข้าใจค่ะ เข้าใจได้ เขาอาจจะเจออะไรมาเยอะก็จริงๆเนาะ เราไม่ตัดสินเขานะ เราไม่ตัดสินเขานะคะ อืม เรา เขาอาจจะเจออะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ขอให้เขาหลุดออกจากตรงนั้นให้ได้แล้วกันเนาะ เหมือนที่เราหลุดจากตรงนี้ให้ได้เนาะ ก็วันนี้ก็รักเพื่อนๆนะคะ